แต่จุดเนี้ยบางคนไม่ติดไม้บางคนไม่ได้เทรดเนาะมันมันมีค่า spread ด้วยบางทีตั้ง คือบางทีเราตั้งเป๊ะเกินไปมันก็ติดค่า spread ถูกไหมครับอ่าหรือบางทีเอ้ยมัน action ไปแล้ว แล้วเราไม่ได้เข้าเทรดแล้วเราอยากเข้าเทรดมากเลยนะ รู้ว่ามันเป็น sell อ่ะแล้วมันโอเค เราจะทำยังไง จุดเนี้ยสิ่งที่ผมเห็นนะครับ ผมเนี่ยเห็นเลยว่าโอเค แบบที่ หนึ่ง ที่ผมจะเข้าเทรดคือราคาเข้ามาในโซนนี้อีกรอบ สองหกหนึ่งแปดถึงสองสองสี่ อีกหนึ่งรอบ แล้วมีการ confirm ผมถึงจะเข้าเทรดซ้ำในโซนเดิมได้ หรือแบบที่ สอง ไม่มี confirm ครับ ราคาทะลุมาที่ supply zone บนเลย แล้วผมก็เทรด sell ที่ supply zone ข้างบนนี้ ที่ผมมองนะ ดู test step ที่ผมมองนะครับ step ที่ หนึ่ง ผมมองว่าถ้าราคาเข้ามาในโซนนี้อีกรอบ แล้วมีการ confirm ผมจะกด sell นะครับ ผมจะกด sell จุดนี้ แบบที่ สอง ไม่มี confirm ครับเขาทะลุขึ้นไปเลย ผมก็จะ sell ในโซนข้างบนตรงนี้เลย ผมมองไว้ สอง แบบนะตอนที่ราคามานะครับเอ้ยมัน action ไปแล้วเราโอเค ผมวางไว้ สอง แบบในหัวนะผมวางไว้ สอง แบบในหัวอ่ะโอเค เราอยากทำกำไร ทีนี้ผมก็มาดูว่าราคาเป็นแบบไหนอ่ะกราฟก็วิ่งของเขาไปนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะวิ่งของเขาไปเรื่อยๆนะครับอ่าวิ่งไปเรื่อยอ่าผมก็คิดว่าเอ้ยมันไม่เข้าโซนแล้วแหละมันเออน่าจะอดแล้ว สุดท้ายราคากลับมาเข้าในโซนครับเฮ้ยกลับมาเข้าในโซน ฉะนั้นพอราคาเข้าโซนปุ๊บสิ่งหนึ่งที่ผมรอคือผมรอ confirm ในโซนนี้ ถ้ามี confirm นะ เข้าเทรด sell เลย ผมก็รอดูครับว่ามี confirm ไหมนะครับปั๊บสรุปนะฮะไม่มียังไม่มียังไม่มียังไม่มีครับ นี่ราคามี confirm จุดนี้ราคามี confirm ในโซนครับ ผมเปิด position sell ราคาประมาณนี้ ตอนนั้นกดมือเนาะได้ที่ สองหกสองศูนย์ เอส แอล ผมไว้ที่ สองหกสองเจ็ด นะ ประมาณ เจ็ดร้อย จุดนะครับเนาะแล้วผมเก็บ พันสามร้อย จุด โอ้โห โคตรคุ้มเลยนะครับ ผมกดมือเลย ผมเห็น confirm ครับ ไม้นี้นะครับ confirm ที่ผมเห็นคือผมเห็นแท่งเทียนกลับตัวครับ ตรงนี้เนี่ย เห็นไหมราคาเข้า supply zone นะครับ ราคาเข้า supply zone ปุ๊บผมเห็นตรงนี้ครับ แดงกินเขียว อ่ะอันนี้ก็รอราคา retest อีกรอบเนาะ จริงๆ กดเลยก็ได้ตอนมันปิดนะ แต่ผมมาเปิดตอนมันอยู่ประมาณนี้ละนะครับ ผมก็เลยเข้าเทรดได้เลย เนี่ยวิธีการใช้แท่งเทียนกลับตัวให้ได้ win rate สูงที่สุดนะครับ